เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโก้ socyber และเรากำลังอยู่กับเกมเศรษฐีนะฮะ วันนี้ก็จะมาจัด สิบ อันดับอัญมณียอดฮิตนะฮะ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ และว่า อัญมณีเนี่ยมันก็มีความสำคัญนะครับอย่างหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งมีผลต่อเกมมากนะฮะ เกมเศรษฐีมาก เพราะว่ามันจะไปช่วยเปอร์เซ็นต์นะครับให้มีโอกาสออกเพิ่มขึ้นนะครับ บางครั้งอัญมณีเป็นสร้างสามเนี่ยมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เอง แต่บางทีเราไม่ได้ใส่เป็นสร้างสามมันก็ออกนะฮะ ในบางครั้งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า สิบ อันดับอัญมณีสุดฮิตเนี่ยมีอะไรกันบ้าง โอเค ไปกันเลยครับผม อันดับที่สิบ อันดับที่สิบเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอัญมณีที่แบบ basic basic นะครับ เป็นอัญมณีแบบพื้นฐานเลยนะครับ บ้านๆที่ทุกคนต้องมีนะครับ ก็คือหินคุมเต๋าสามเหลี่ยมบวกหกนะครับ สีเขียว ซึ่ง ตัวเนี้ยจะใช้ในการควบคุมลูกเต๋านะฮะ ซึ่งจะเพิ่มความแม่นยำนะฮะ ให้กับการ์ดของเรานะครับผม แล้วก็การควบคุมลูกเต๋าเราก็จะทอยแม่นยิ่งขึ้นนะครับผม อันดับที่เก้านะฮะ ต่อมาอันดับที่เก้านะครับ จะเป็นอัญมณีพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมมีสองคุณสมบัตินะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้คุมเต๋าบวกสี่นะครับ ซึ่งจะไปบวกกับคุมเต๋าบวกหกแบบสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะเลือกเป็นอะไรก็ได้ ลดค่าผ่านทางหรือค่าก่อสร้างถูกบวกสี่ก็ได้นะฮะ หรือโบนัสทอง หกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่เขาจะใส่ในการ์ดที่ว่าเล่นบ่อยๆ เพราะว่ามันจะช่วยนะครับ เวลาหมวกของเราเนี่ยไม่ออกนะฮะ อันดับที่แปด อันดับที่แปดเนี่ยก็จะว่าด้วยเรื่องของอัญมณีประกายผลึกอันแรกนะครับ ก็คือได้รับทองเพิ่มขึ้นนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชนะเกมนะครับ ซึ่ง อัญมณีอันเนี้ยเหมาะที่จะไปใส่กับการ์ดล้มละลายนะครับ แล้วก็ เล่นพวกสายปั๊มทองเพื่อที่จะเอาทองไปทำอีเวนต์ไปรวมการ์ดไปรวมอัญมณีอะไรจำพวกนี้ได้นะครับ ก็จะมีประโยชน์มากเหมือนกันนะครับ เพราะตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อันดับที่เจ็ด อันดับที่เจ็ดจะเป็นสองอัญมณีประกายผลึกนี้นะฮะ อัญมณีประกายผลึกอันแรกนะครับ เป็น ประกายผลึกนาฬิกา ซี อี โอ นะครับ ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงแลนด์มาร์คของเรา เราเดินไปถึงแลนด์มาร์คของเราเนี่ย จะดึงฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่อยู่ เที่ยวรอบโลกเนี่ยมายังแลนด์มาร์คของเรานะครับ ซึ่ง จะทำให้ พลิกเกมได้เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสออกอยู่นะฮะอันนี้นะครับ อาอาจทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักได้เลยนะ โอเคครับผม อันที่สองนะครับก็เป็นอัญมณีประกายผลึกแท็กซี่นะครับก็จะช่วยให้เราทอยลูกเต๋าได้อีกครั้งแต่โอกาส สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเราก็ไปใส่ไว้ในการ์ดแล้วก็มารวมกับ เครื่องรางนะครับแท็กซี่นะครับก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้สูงขึ้นในการที่จะทอยลูกเต๋าได้อีกครั้งก็ถือว่าเป็นอัญมณีที่สามารถพลิกเกมได้เหมือนกันนะครับ อันดับที่หก และก็มาถึงอันดับที่หกขอยกให้สามอัญมณีนี้นะฮะอัญมณีอันแรกนะครับก็เป็น double สามครั้งได้เที่ยวรอบโลกนะครับก็มีโอกาสแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราเอาไปใส่นะครับรวมนะฮะกับจี้เครื่องรางนะครับหรือออฟนะฮะอันนี้มันก็จะมีออฟอยู่ด้วยนะครับออฟสามทอยสามตานะครับแล้วได้บินเที่ยวรอบโลกนะครับก็จะ เพิ่มโอกาสนะครับให้เราชนะได้ง่ายขึ้นนะครับ อันดับถัดมานะครับเป็นโอ้โหยอดฮิตเลยนะครับเห็นหลายคนใส่กันนะครับก็คือเป็นกล่องบิน ซี อี โอ นะครับก็ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับให้การ์ดของเรานะครับแล้วก็จี้เครื่องรางของเรานะครับ ให้สามารถเที่ยวรอบโลกได้โดยไม่ต้อง จ่ายค่าผ่านทางนะครับก็ถือว่าเป็นอัญมณีเนี่ยช่วยให้รอดตายเลยนะฮะก็ว่าได้นะครับก็สามารถที่จะพลิกเกมได้เหมือนกันนะฮะ อ่ายิ่งกล่องบินออกดีอยู่นะฮะอัญมณีอันต่อมานะครับก็เป็นโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ว่า ตกเที่ยวรอบโลกแล้วเราสามารถเดินทางได้ทันทีหรือที่เราเรียกกันว่าอัญมณีประกายผลึกบินด่วนนั่นเองก็สามารถไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับการ์ดนะครับแล้วก็เครื่องรางนะครับได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะชนะมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเจ๋งเลยนะครับ อันดับที่ห้าและก็มาถึงอันดับที่ห้าก็เรียกว่าเป็นอัญมณีประกายผลึกสุดติ่งอันนึงเหมือนกันนะครับเมื่อมันเป็นอัญมณีประกายผลึกโทรโขงแห่งวิกตอรี่นะครับซึ่งบวกเพิ่มไปตั้ง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปกติโทรโขง S ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับก็ทำให้แบบโคตรจะพลิกเกมและเราจะ ชนะคู่ต่อสู้นะครับได้ไวยิ่งขึ้นนะครับก็เพิ่มโอกาสให้เครื่องรางโทรโขงออกได้ดียิ่งขึ้นนะครับถือว่าสุดเจ๋งเลยนะฮะ อันดับที่สี่และอันดับที่สี่ต้องยกให้อัญมณีประเภทคุมเต๋าทั้งสามชิ้นนี้นะฮะอันแรกนะครับก็คือเพิ่มการควบคุมลูกเต๋า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับก็คือเอ่อมันจะไปเพิ่มการควบคุมอ่า จำพวกไอเทมจำพวกหรือจี้เครื่องรางจำพวกหมวกนะครับต้องหมวกเราออกเท่านั้นแล้วก็อัญมณีเนี้ยมันถึงจะออกด้วยนะครับคืออ่าจี้เครื่องรางไม่ว่าจะเป็นการ์ดหรือว่าอะไรนะฮะที่ว่ามันควบคุมลูกเต๋านะครับมันก็จะไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้นะฮะ ต่อมานะครับอัญมณีอีกอย่างหนึ่งก็คือทอย double นะครับโอกาสเปอร์เซ็นต์เราจะได้รับคู่คี่เพิ่มนะครับแต่ว่าหากคู่คี่ของเราเต็มอยู่แล้วก็ไม่สามารถรับได้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้มีโอกาสออกบ่อยอยู่นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปบวกกับ option นะครับ option ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสทอย double แล้วได้คู่คี่เพิ่มเนี่ยโอ้บอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับกดคู่คี่กันเพลินเลยนะครับแต่ว่าต้องทอยได้ double นะฮะ ต่อมานะครับอัญมณีอีกอันหนึ่งก็คือโอ้โหอันนี้ยอดฮิตเลยครับคนใช้กันบ่อยมากโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะทอยลูกเต๋าได้เหมือนกันนะครับเรียกง่ายๆว่าเอาไปใส่คู่กับออปเบิลนะครับหรือจี้เครื่องรางถ้วย double อ่ะเออนะครับถ้วยหัวขโมยอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะก็จะทำให้มีโอกาส double นะครับถ้าเอาไปใส่คู่กับการ์ดยุนอาที่ถูกปลุกโอ้โหโคตรเบิ้ลนะครับเบิ้ลแบบสุดๆนะครับอลังการงานสร้างคนอื่นไม่ต้องทอยแล้วนะครับและแล้วก็มาถึงอันดับที่สามอันดับที่สามก็ต้องยกให้กับอัญมณีประกายผลึกสร้างสามหลังหรือเป็นนะครับเป็นที่เราใช้กันนี่แหละนะครับ มันจะไปเพิ่มนะฮะ คุณสมบัตินะครับให้ขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสที่ทำให้เป็นของเราติดบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็การ์ดตัวละครก็เช่นกันนะครับการ์ดตัวละครไหนที่สร้างสามแล้ววิ่งไปยังจุดสตาร์ทเนี่ยนะครับมันก็จะไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับก็ทำให้เรามีโอกาสสร้างแลนด์มาร์คได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะ และแล้วก็มาถึงอันดับที่สองเรียกว่าเป็นสุดยอดแห่งสุดยอดโคตรสุดยอดนะฮะของอัญมณีประกายผลึกนะครับก็คือเป็นไกด์ที่ผิดนำทางที่ผิดพลาดนั่นเองนะครับหรือไกด์เด้งที่เราเรียกกันนี่แหละนะครับก็คือโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะย้ายนะครับคู่ต่อสู้ไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของเรานะครับเรียกว่าแบบแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่โคตรออกออกบ่อยเลยนะฮะเวลาเอาไปใส่กับแบบพวกตัวล้มละลายอะไรจำพวกนี้นะครับถือว่าเจ๋งมากเลยนะฮะ อันดับที่หนึ่งและแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งสุดยอดอัญมณีประกายผลึกระฆังทองนะครับซึ่งจะ สามารถรับเงินเดือนนะครับได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราผ่านจุดสตาร์ทเรียกว่าเป็นสุดยอดแห่งอัญมณีประกายผลึกนะครับสามารถพลิกเกมได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับ พวกสาย victory สายจบไวนะครับแล้วก็ยังเหมาะกับสายล้มละลายที่ใส่เป็นสร้างสามอีกด้วยนะครับเรียกว่ารวยกันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเราสามารถเหลือพื้นที่ orb นะครับอีก orb หนึ่งนะครับได้เลยนะครับเพื่อที่จะใส่ orb อื่นๆในเครื่องรางนะครับเพราะว่าอัญมณีประกายผลึกอันเนี้ยเท่ากับ orb นี้เลยนะครับรับเงินเดือน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าเป็นอัญมณีที่สุดยอดที่สุดแล้วนะฮะสำหรับผมนะครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ อัญมณีสุดฮิตของเรานะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงที่จะชอบกันนะครับ ว่าจัดอันดับเป็นยังไงอะไรจำพวกนี้จริงๆคือจัดอันดับโดยตัวผมเองนะครับ ด้วยความชอบส่วนตัวนะครับ ส่วนใครนะครับที่ชอบอันไหนนะครับ หรือว่าชอบอัญมณีแบบที่ต่างกันไปนะครับ เรียงลำดับไม่เหมือนกันนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ทำคลิปออกมา ฮ่าๆขำๆนะครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ใกล้จะถึง หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ แล้วนะครับ รับรองนะฮะว่าแจกรางวัลแน่นอนนะครับ เป็นการขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพราะว่ารางวัลเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมกับเกมนี้ได้นะครับ ขอขอบคุณเลยนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และหากชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วจะมาทำคลิปดีๆให้ทุกคนดูต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม